เตรียมของครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ประเทศลาวนะครับสำหรับ ar42 โมซิ่งสูตรทางร้านนะครับแล้วก็พร้อมโข่งเบอร์ 4 ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้นะครับลูกค้าเอาไปใส่คูโบต้า M9540 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำผิดขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้เพราะว่าผมทำโข่งตัวนี้เป็นฐานของคูโบต้าเลยนะครับไปลงแป้นเดิมได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ar42 โมซิ่งของทางร้านตัวนี้เป็น แกนใหญ่ใบท้ายใหญ่นะครับตัวนี้เป็นใบท้ายใหญ่ ตัวนี้ก็เป็นโข่งเบอร์ 4 ของเรานะครับแล้วก็ตัวฐานตัวนี้เราเจาะให้ลงกับแป้นเดิมได้เลยนะครับตัวนี้ไปพร้อมกับชุดใส่น้ำมันเข้าออก ชุดน้ำมันเข้าตัวนี้อาจจะต้องไปหมายถึงน้ำมันกลับตัวนี้นะฮะอาจจะต้องไปแปลงนิดนึงนะครับเพราะอันนี้เป็นแป๊บตรงเนาะต้องไปดูทิศทางทีนะครับก็อันนี้ไปพร้อมกับสายถักแล้วก็ไหลแป๊บไหลกลับพร้อมสายตัวนี้50 เซนนะครับพร้อมกับวัดบูท35 ปอนด์ หน้าดำนะครับ อุปกรณ์3อย่างนะครับตัวนี้ เตรียมจัดส่งที่ลาวครับเดี๋ยวถ้าไงผมให้ลูกค้ารีวิวให้ดูอีกทีนะครับสำหรับ ARC2 โมซิ่งไปใส่คูโบต้าที่ลาวครับสวัสดีครับ